สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะพบกับผม MAXGAMING นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas Special Episode นะครับ ก็คือ นำมาเกรียนเทพ อัตโนมัติกันนะครับ หรือเกรียนกลมเกลียวนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยด้วยหัวใจ skinhead นั่นเองนะครับ เย่โอเค วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ ทุยบอกไม่หลายรอบว่าโอเคไอ้ชิ้นนี้เดินเดินตัดหน้ากูกำลังพูดกูยังพูดไม่จบเลยไหนดาบกูอยู่ไหนวะ ขวาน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  เอ้ยเร็วๆดิ มันขวานชักช้าว่ะ ฟันชักช้ามากเลย มึงจะ หยุดทำไม กลัวหัวแตกอ่ะโอ๊ยเย็ดเคได้ชุดซ่อมเครื่องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวกูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลรู้ไหมไอ้สัส โอเคครับผมตอน อ้าวอ้าว นะครับนี่ก็คือโรงพยาบาลนะครับที่เราเกิดมาเมื่อกี้นะครับเย่สัตว์กูเกิดตรงนี้เฉยเลย นะครับผมก็ได้เตรียมรถไว้คันนึงครับสำหรับไปเที่ยววันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าอากาศสดใสนะครับ โอเค เราก็จะเข้าโรงพยาบาลกันใหม่นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดกันเย่โอเคครับ สมมุติได้ไปโรงพยาบาลนะครับอย่าคิดอะไรมาก โอเคเราสักครู่นะครับ ชุดนั้นรถ ชิบร้องเยอะเหรอ โอ้ยชุดนี้น่ากลัว โอเค วันนี้เราก็จะเป็น ใส่หมวกนี่ ใส่ชุดที่มัน มีเกาะนะครับ เพื่อวันไหนเรามีมอไซค์เราจะขับแบบแว้นสุดๆนะครับ ชุดนี้นะครับ เย้หมวกเป็นหมวกของมอไซค์แท้นะครับ กูซื้อมาจากอเมริกาเลยชุดนี้กูเล่นที่อเมริกาแล้วกูซื้อมา เย้ เคอีไป นี่แหละทนทานเหมาะจริง รวยโคยเหม็นเย้ยรถหรูมาอีกคันไหมให้ท่านผู้ชมเลือกเขาจะเอาคันไหนเอาคันหลังเดียวคันหลังแรงกว่าเดี๋ยวข้างหลังกูมีสะพานด้วยแต่กูอยากข้ามไปมากเลยอันนี้คือแม่น้ำอเมซอนนะครับเย่เราจะเดินไปดูก่อนก็ได้นะครับกลับมามอไซค์รถแม่งหายไปเลยโอเคไม่ต้องตกใจเดี๋ยวค่อยไปวันหลังก็ได้นะครับเย่ โอเคเราเลยขึ้นรถคันนี้ไปนะครับเพราะว่ารถคันนี้แรงกว่าเยอะครับ ลงไปอีแกเดี๋ยวกูค่อยขึ้นเดี๋ยวกูค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเหยียบแม่งไม่ตายซะไอ้ตุ๊ด อุ้ยโทษ ว่าทอล์กดีเจจังเกิลกำลังออกอากาศนะครับเย่ วันนี้จะหลูไปด้วยกันนะครับเจอใครจะเหยียบแม่งให้หมดเลย อุ้ยอีเชี่ยอีกนิดเดียว สไลด์อย่างเทพเทพห่าอะไรวะ กูสไลด์แบบเฮี้ยเลยนะเนี่ย นี่ตำรวจเพิ่งออกมาจากบ้านนี่วะแสดงว่าเป็นคนเอาศพมาแน่เลย หลบไปอีแกไอ้หลบไปหลบไปอีแก เดินระวังหน่อยอีอ้วน นักข่าวไร้เสียงไร้หาอะไรแล้วตำรวจรู้ได้ไงว่าไอ้เฟสไอ้ฝ้าย กูไปแล้ว รถคันนี้กูแหลกเว้ย กูไปแล้วโอ้ยแม่งแหลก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  กูอยู่ริมถนนกูยังไม่เห็นคนสักคน ทำไมแม่งไม่เหมือนภาค Leo City of Sin เลยวะ ไอ้เหี้ยยังไง เกะกะโว้ย ไอ้น้องหนู เบรกรถก่อน <laughs> โอเคครับไหนๆกูก็ถึงบ้านกูแล้วนะครับนี่โรงจอดรถไม่ใช่โรงขายรถนั่นเองครับโรงศพทุยไม่ใช่ครับโอเคไหนๆกูก็ถึงโรงขายรถแล้วกูขอรถ สำรองไว้สักคันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกูเอารถคันหน้ากูไปขายละ มึงก็ตายสะสมแล้วกันกูไปแล้วโชคดี ชนแล้วหนีกูหนีตรงไหนวะกูยังไม่ได้หนีเลย กูนั่งกูจอดอยู่นี่นี่ไงเหี้ย เดี๋ยวสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวกูรถไปขายก่อน อย่าให้เจอไอ้แก่ข้างหลังเว้ย อะไรเอ้าไอ้สัส เอ้า ไอ้สัสให้กูหนีตำรวจอีกแล้ว รถกูยังอยู่ไหมเนี่ย เยสรถยังอยู่เว้ยเอาตำรวจอยู่นี่ไอ้สัสบ้านกูไม่ยุ่งอะไรกับบ้านกูเดี๋ยว ขายได้คันละเท่าไหร่200,000เลยเย่กูขายเลยคันนี้ เฮ้ยเกะกะโว้ย เย็ดรถลีมูซีนไว้พอมึงขับเถอะกูไปละ ขึ้นสิโว้ยไป เพิ่งรู้ลืมปิดเพลง วันนี้จะกวาดถนนกันนะครับแบบพี่เบลลิเฟอร์ที่เขาสอนผมมา ก็กวาดอย่างนี้เป็นต้นนะแต่คนแม่งน้อยไม่รู้จะกวาดใครนะวันนี้จะไปดูเสาปารีสนะครับ เสาปารีสใช่ป่าวะ โอ้ยเจอคนแต่กูไม่กวาดละนี่นั่นมันซิลเลอร์ทุย อยู่ใต้เสาปารีสนะครับวันนี้ โอ้ย นะครับนี่ก็คือวันตรุษจีนไม่ใช่ทุย นี่ก็คือบ้านนะ หรือว่าสถานที่ฟาโรห์นั่นเองนะครับเย่ คนที่เข้าได้ก็มีกูคนเดียวนะครับเพราะว่ารถกูรูนะเข้าได้คนเดียวนะครับ อะไรคือดริงวะเฮ้ยผับแน่เลยเฮ้ยแม่งเขียนคลับด้วยเว้ยเย่ จากรถหน้าคลับนะครับก่อนจะเข้าคลับเนี่ยต้องใส่ชุดอะไรที่มันหรูๆนะครับเย่ โอเคนะครับเย่ทุยมันจะเย่ทำไมวะโอเคครับ ก่อนจะเข้าผับนะครับอะไรๆก็ต้องหรูๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาชุดสูทหรูๆของเขาให้นะครับ รอแบบ <laughs> กูจะแต่งชุดหรูให้นะ เดี๋ยวกูเลือกจากชุดก่อนดีกว่าชุดไหนที่มันหรูๆดีวะ เอ๊ะชุดสูทเนี่ยกูยังไม่ได้เลยทีวะ กูเป็น VP นะสูทสายลับ สูทขาวสูทหรู ก็มัน VP นะไม่กูไม่เห็นผมไม่ได้ทีวะ ไม่เป็นไร ชุดหรูเหรอทำไมชุดหรูจะไม่มี ดูถูกเกินไปแล้ว เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวหาก่อน ทำไมชุดหรูยังไม่มีกูมีเยอะแยะชุดหรูกู เดี๋ยวสักครู่นะกูหาแป๊บ อยู่ไหนวะ ชุดนี้ไปก็ได้วะ ทำไมตอนกูเล่นแล้วแม่งไม่เห็นขึ้นเลยวะ ตอนกูไม่เล่นกูเข้าร้านค้าแม่งขึ้นบ่อยๆชุดเนี่ยเซ็ตไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ เราใช้ชุดนี้ไปก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะเป็น เรียกว่าอะไรวะ เราจะเป็นตัวตลกนะครับ นี่ตัวตลกแท้นะครับเย่ ว่าชุดนี้ซื้อมาแพงนะครับซื้อมาตอนที่ผมไปเล่นที่สิงคโปร์นะครับเย่เข้ากันไปเลยเย่ เฮียไนท์คลับตอนนี้แม่งเช้าอยู่ไม่เป็นไรกูเข้าไปตอนเช้าเช้าขับนะครับเย่ เช้าขับกับไนท์คลับต่างกันไงวะ ตอนนี้ เอ้ยเหยียดเคมีคนเต้นอยู่กูเต้นด้วยกูเต้นด้วย เต้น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 โอ้ยไอ้เคไม่เท่ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยการสไตล์นี่ว่ะเย่ตึ๊ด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  เฮ้ยกันสไตล์นี่ว่ะ อันนี้ท่าอะไรเต้นอยู่ท่าเดียวบ้าว่ะไอ้ชายเดี๋ยวกูเต้นให้ดู ไอ้ท่ากูไอ้ท่ากู เต้น ท่ากู เต้นไปด้วยเดินไปด้วยเว้ยนี่เหมือนกันแล้วมึงนี่งงกระเซ่ งงกระเซ่ท่านี่ท่ากูเดี๋ยวดูท่าใหม่กูดูท่าใหม่กูจึ๊บนี่ท่าใหม่กูนี่ท่าใหม่กู เฮ้ยท่ากูไปท่ากดค้างแล้วเว้ย โอ้ยอ้าวอุ้ยแม่งเท้าอ่ะ มึงจะก้มทำไมวะมึงโชว์จักรแล้ไหมจักรแล้มึงเหม็นนะเว้ยมึงรู้เปล่าไอ้สัตว์ก้มลงไปเลย อุ้ยเขาไม่เต้นกันแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรถ้าต้องมีเขาไม่เต้นเจ้าของผับแม่งก็เต้นเว้ย ไปดูเจ้าของผับก็เต้นดีกว่า เฮ้ยมึงอ่ะโอ้ยกูแอบทำไม เข้าไปสิเว้ย เย็ดอ๋อไม่ใช่เจ้าของผับเขาเรียกว่าดีเจไอ้ควายกูก็โง่แล้วงาน ตึ๊ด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  เต้นเหมือนกันเว้ย หมุนหมุนรอบตัว ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นออกไป ไอ้สัตว์ ตึ๊ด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 เต้นดิเว้ย ไม่เต้นแล้วโอ้ยเหี้ยอกใหญ่ว่ะอย่างนี้กูขอแล้วกันเราไปตั้งมันดีกว่าเช่นท้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้อ้าว กูตกเฉยเลย เอ้ย คิวเหยียบเครื่องเสียงเขาพังหมดแล้วเนี่ยเหยียบแม่งเลยเครื่องเสียง ดีเจมีเพลงอะไรเปิดบ้างอ๋อในห้องท้องนี่ว่ะห้องท้องชื่ออะไรอะดีเจ ดีเจสวยใส่แว่นด้วยน้องอกใหญ่นี่ ห้องท้องชื่ออะไรครับ ห้องท้องเหรอคะไม่ได้ห้องท้องอันนี้คือใช้แก๊สค่ะอ้าวไอ้สัตว์ใช้กาลีน่า ใช้เป็นคำนะเรียก อ้าวเหรอไอ้สัตว์ น้องเสือเล่นเกมอะไรบ้างเนี่ยอ๋อเล่น PB ไอ้สัตว์เล่น PB ด้วยเหรอมันทำไมโหดจังวะเฮ้ย ใครมาวะน่ะ อ๋อนึกว่ากาดน้อง เต้นกับน้องพี่เต้นได้เปล่าไม่ฮะขี้เกียจเต้นแล้วไอ้สัตว์ไม่เต้นกับกูใช่ไหมฮะมึงไม่เต้นกับกูมึงต้องตายแบบนี้แหละ คิดจะไม่เต้นใช่ไหมมึงอกใหญ่มึงก็ตายได้เหมือนกัน ดับ นี่กูโชว์พลุให้ดู เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง พลุในนี่เว้ย พลุในขับเว้ย เดี๋ยวอ๋อไอ้เหี้ยจะแอบมา เดี๋ยวดิพลุในขับเว้ยเดี๋ยวดู มันแม่งติดจังวะ โอ้ยแหลก พลุในขับเว้ย ไอ้สัตว์มันก็ขึ้นมายืนดิวะกูเกาะราวบันไดแม่งยืนเลย เคยเห็นพลุไหมเอาไอ้สัตว์ลงมาอีกละ กูโชว์พลุให้ดูเว้ย อุ้ยอันนี้ไม่ใช่พลุทำไมเอาไอ้เชี่ยกูตายด้วยเหรอ กูหยิบผิดพลุ <laughs> เจ๊กเรากูแป๊บกูหยิบผิดพลุ เอ้า ไม่ร้าน ไม่ใช่พลุอันนี้กูหยิบผิดอัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันไม่ใช่พลุนี่หว่าพลุมันอันไหนวะ นี่อันนี้แหละเราก็พลุเว้ย อันนี้พลุแท้100%เดี๋ยวกูยิงให้ดูโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยลูกซิลเวอร์อ้าวเฮ้ยมึงตายหมดแล้ว กูจะเล่นพลุให้ดูหน่อย น้องครับ น้องทำคอมนะน้องเหนื่อยไหมครับเดี๋ยวพี่จุดพลุให้ดู ตูมอุ้ยเชี่ยกระเด็นเลยอ้าวตายเลยเนี่ย <laughs> เชี่ยโอเคต้องขอลาไปก่อน part นี้นะครับโอเคเดี๋ยว part หน้าก็ต้องต่อกันไปนะครับโอเค part นี้ก็ต้องลาไปครับไอหุ่นตัวตลกนะครับที่แม่งตายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ MAXGAMING ลาไปก่อนนะครับขอบคุณ MAXGAMING ไลค์ Subscriber คลิป and Channel นะครับโอเคครับสวัสดีครับ